สวัสดีครับพี่น้องครับ เกิดอย่างนกขึ้นเนาะพี่น้องเนาะหน้าเวที พากันแล่นลืมเข้ามาบัดเดียวเลยครับ ตื่นเบิกคอนไว้ก็ได้ <laughs> ตอนแรกเห็นศาสตร์เปลี่ยนเออเตอร์ครับ นาทีเดียวพี่น้อง <laughs> โอ้ เอฟ ซี จะกระจอบอยู่ทั้งใด พอเวทีเขาเป็นรูปเป็นร่างท่านละครับแล่นหุ่มบาดเดียวเลย โอ้โหมีแต่ผืนใหญ่ๆ <laughs> ตื่นเบิดไปว่าเพิ่นเพิ่นเหยียบงู พุ่นน่ะแล่นหน้าที่อะไรพี่น้อง เข้าแล่นไปเอาชาติมาครับที่บ่ทัน เอาละครับทยอยกันเข้ามาแล้วพี่น้อง โซกันแล้วประเทศเนี่ย เอาเอาเอาแค่สุดปูน เอาแค่สุดปูนพอ นี่มีแต่หมวนใหญ่ๆพี่น้องซะ ทะเลสาบอ่ะ พูดแล้วครับ ทยอยกันเข้ามาแล้ว เห็นแบบนี้ก็เป็นตามมีกำลังใจนะพี่น้องเนาะ ครับตั้งเวทีเมื่อยๆเห็นเพิ่นเรียนแย่งหาหมอง ปูสาดปูเสียก็เออ มีคนมาเบิ่งเฮาอยู่ตัวมื้อแลงกัน ครับ ตอนแรกยังย่านว่าเมืองโคราชนะบ่รู้ว่าปีไม้เนี่ยคน ไทยโคราชซะส่วนใหญ่บ่หรือมีลาวอีสานเนาะแต่บ่พื้นก็อยู่ปะปนไปทั่วละแต่บ่รู้ว่าอันใดหลายกว่ากันครับ ทยอยทยอยเข้ามาแล้วพี่น้อง แล่นหุ่มมาบาดเดียวเลยเด้พี่น้องเป็นตาตกใจก็อย่างเดียว บึ๊บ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  ของเราก็ที่แล้วแล้วครับ ส่วนแผนกส่วนกำลัง เวทีใหญ่แล้วสี่โมงตรงครับเริ่มตั้งบ่ายสอง แล้วตามกำหนดครับ แล้วพี่น้อง มาพูละสองผืนสามผืนพี่น้อง พูละครับ ถึงเดินดินพุ่นก็นั่นแหละเดี๋ยวมาแน่ มื้อนี้มีมุมสูงให้พี่น้องเบิ่งอยู่ ฝั่งไหนนี่เพิ่นเปิดเพลงเบิดมือเลยครับทางกองรายการ เพิ่นบ่ได้เว้าหาเงินหาทองอย่างเดียว เพิ่นเล่นเปิดเพลงอะแม่เนาะ ถ่ายบ่ได้แล้วบัดนี้ โอ้แต่ละผืนน่ะ นึกว่ามื้อนี้สิบ่มีทะเลสาบแล้วติซั้นดอก อันนี้ก็ถอดเปลี่ยนแคมล็อกรุ่นใหม่พี่น้อง ใส่ดีครับ แข็งแรงทนทาน
ฮะ เป็นพันเขียว
มองจอดรถคอนวอยครับอยู่พูนอยู่ในซอยในตอกนะ บ่หาเสียกมัด อีหายบ่ นี่หม้องอยู่หม้องเซาก็สะดวกสบายดีครับ เพิ่นเปิดศาลาให้ทั้งหมอลำอยู่เลยครับ คือมีไฟชาร์จแบตเปิดพัดลม แผนกลิฟต์ก็ลากมาติดตั้งประจำจุดแล้วครับ ข้างหลังครับ พอเวทีเราแล้วแล้วก็น้องๆก็เริ่มทยอยลุกขึ้นมาเฮ็ดงานเจ้าของแล้วครับบัดนี้บ่ปรากฏบ่ปรากฏเห็นเลยโอ้อันนี้มันอยู่ในตลาด มีขายอยู่บอกป่ามาป่ามาทันได้เข้ามาพอดีไหมโทรบอกเราให้เขาอะมันใกล้ฮอดแล้วคลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้กันครับพี่น้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ